สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ดูท่าจะมาแรงทองเอกหมอยาท่าโฉลง ขำกระจุยฮากระจาย อีเจี๊ยบยังดูค่ะ มีแววว่าจะเป็นละครที่สามารถช่วยกู้วิกฤตเรตติ้งของช่อง 3 วิกพระราม 4 ได้สมกับที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้จริงๆค่ะ กับทองเอกหมอยาท่าโฉลง ละครพีเรียดขายขำ สอดแทรกความรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านไทย ที่นำแสดงโดยมาริโอ้ เมาเร่อ และคิมมี่ คิมเบอรี่ แอนเทียมซิริ เพราะทันทีที่ออกอากาศตอนแรกก็เรียกเสียงฮากระจาย มาพร้อมเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ในโลกออนไลน์แบบร้อนแรง แม้กระทั่งแอดมินเพจดังอย่างอีเจี๊ยบเลียบด่วน ที่ธรรมดาไม่ค่อยเอ่ยปากชมละครเรื่องไหนเป็นพิเศษ ยังบอกว่าละครเรื่องนี้สนุก ฟีดแบคดีเยี่ยมขนาดนี้ ผู้ใหญ่วิกพระราม 4 น่าจะชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ